ระอริยบุคคลมีอันดับเจ็ดพิกุทั้งหลายบุคคลเจ็ดจำพวกเหล่านี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลกเจ็ดจำพวกอย่างไรเล่าเจ็ดจำพวกคือปุพโตภาควิมุตติปัญญาวิมุตติกายสักข,ขีทิฏฐิป,ปัตตสัทธาวิมุตติธรรมานุสารีสัทธานุสารียพิกุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นอุปโตภาควิมุตเป็นอย่างไรเล่าที่ขู่ทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนถูกต้องวิโมกทั้งหลายอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกที่สงบประงับด้วยกายแล้วแลวอยู่และอาสวะทั้งหลายของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญาที่ขูทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นอุปโภภาควิมุต ิกุทั้งหลายสำหรับพิกุนี้เราไม่กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรเหลืออยู่ที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาทข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะเหตุว่ากิจที่ต้องทำด้วยความไม่ประมาทเธอทำเสร็จแล้วและเธอเป็นผู้ไม่อาจที่จะเป็นผู้ประมาทได้อีกต่อไปอานอน์วิโมก8แปดเหล่านี้มีอยู่แปดเหล่าไหนาเล่าแปดคือ ผู้มีรูปย่อมเห็นรูปทั้งหลายนี้คือวิโมกที่1ผู้ไม่มีสัญญาในรูปซึ่งเป็นภายในย่อมเห็นรูปทั้งหลายอันเป็นภายนอกนี้คือวิโมกที่สองเป็นผู้น้อมใจด้วยความรู้สึกว่างามเท่านั้นนี้คือวิโมกที่สเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาทั้งหลายโดยประการทั้งปวงเพราะความดับไปแห่งปฏิฆาสัญญาทั้งหลาย เพราะไม่ใส่ใจนานัตสัญญาทั้งหลายเป็นผู้เข้าถึงอากาศสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่นี้คือวิโมกขที่สเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาศสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ นี้คือวิโมกข์ที่ห้าเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่นี้คือวิโมกข์ที่หกเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ นี้คือวิโมกที่เจ็เกาะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งเนวะสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงสัญญาเวทยิตติโรธแล้วลาอยู่นี้คือวิโมกที่แอานนท์เหล่านี้แลวิโมกแปดอานนท์ในการใดแล้คิขคุเข้าสู่วิโมกแปดเหล่านี้โดยอนุโลมบ้างโดยปฏิโลมบ้าง โดยทั้งอนุโลมและปฏิโลมบ้างเข้าบ้างออกบ้างได้ตามที่ที่ต้องการตามสิ่งที่ต้องการตามเวลาที่ต้องการกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่อานนที่ขูนี้แลชื่อว่าอุพโตภาควิมุตติ อน,นุนอุปัโตภาควิมุติอื่นที่ยิ่งกว่าประณีตกว่าอุปัโตภาควิมุตินี้ย่อมไม่มีพิกุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นปัญญาวิมุติเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนวิโมกเหล่าใดอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกที่สงบระงับมีอยู่เขาหาได้ถูกต้องวิโมกเหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอย,อยู่ไม่ แต่ว่าอาสะวะทั้งหลายของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญาพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นปัญญาวิมุตต์พิกุทั้งหลายสําหรับพิกุแม้นี้เราก็ไม่กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรเหลืออยู่ที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาทข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะเหตุว่ากิจที่ต้องทำด้วยความไม่ประมาทเธอทำเสร็จแล้ว และเธอเป็นผู้ไม่อาจที่จะเป็นผู้ประมาทได้อีกต่อไปอานนท์วิญญาณทิติ7เหล่านี้และอายตนะสองมีอยู่วิญญาณทิติเจเหล่าไหนาเล่าวิญญาณทิติเจคืออานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ได้แก่มนุษย์ทั้งหลายเทวดาบางพวกและวินิบาตบางพวกนี้คือวิญญาณทิฏิประเภทที่หนึ่ง Вид อนนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ได้ <siellä> แก<ต>่พวกเทพผู้นับเนื่องอยู่ในหมู่พรมที่บังเกิดโดยปฐมภูมิและสัตว์ทั้งหลายในอบายทั้งสนี้คือวิญญาณทิติประเภทที่ส <world> องอนนท์สัตว์ญญทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ได้แก่พวกเทพอาภัสระนี้คือวิญญาณทิติประเภทที่สาม อนนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ได้แก่พวกเทพสุภกินหนะ,ะนี้คือวิญญาณทิตฐิประเภทที่สี่อนนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงเพราะความดับไปแห่งปฏิฆาสัญญาเพราะไม่ใส่ใจนานัตสัญญาจึงเข้าถึงอากาสานญจายตนะมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่นี้คือวิญญาณทิฏฐิประเภทที่ห้าอานนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาศสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงวิญญาณานจายตนะมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่นี้คือวิญญาณทิฏฐิประเภทที่หอานนท์ สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้มีอยู่นี้คือวิญญาณทิติประเภทที่7ส่วนอายตนะอีกสองนั้นคืออสัญญีสัตตายตนะที่หนึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะที่สองอนนท์ในบรรดาวิญญาณทิติเ และอายตนะสองนั้นวิญญาณทิติประเภทที่หนึ่งอันใดมีอยู่คือสัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันได้แก่มนุษย์ทั้งหลายเทวดาบางพวกและวินิบาตบางพวกอานนทผู้ได้รู้ชัดวิญญาณทิติที่หนึ่งนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดโทษต่ำซามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณทิติที่หนึ่งนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข่าอานน์ในบรรดาวิญญาณทิติ7และอายตนะสองนั้นวิญญาณทิติประเภทที่สองอันใดมีอยู่คือสัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพผู้นับเนื่องอยู่ในหมู่พรมที่บังเกิดโดยปฐมภูมิและสัตว์ทั้งหลายในอบายทั้งสี่อานอน์ผู้ได้รู้ชัดวิญญาณทิฏฐิที่สองนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดโทษต่ำซามแห่งสิ่งนั้นและรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอ ที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณทิติที่สองนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่าอานนท์ในบรรดาวิญญาณทิติ7และอายตนะสองนั้นวิญญาณทิติประเภทที่สอันใดมีอยู่คือสัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ได้แก่พวกเทพอาภัสระอานนท์ ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณทิติที่สามนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดโทษต่ำซามแห่งสิ่งนั้นและรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณทิติที่สามนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่า อน,อนนท์ในบรรดาวิญญาณทิตฐิเจ็ดและอายตนะสองนั้นวิญญาณทิตฐิประเภทที่สอันใดมีอยู่คือสัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ได้แก่พวกเทพสุปกินนหะ,ะอานอนท์ผู้ได้รู้ชัดวิญญาณทิตฐิที่สนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรดอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษ่ำซามแห่งสิ่งนั้นและรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณทิติที่สนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่าอานน์ในบรรดาวิญญาณทิติ7และอายตนะสองนั้นวิญญาณทิติประเภทที่5อันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปรสัญญาโดยประการทั้งปวงเพราะความดับไปแห่งปฏิฆาสัญญาเพราะไม่ใส่ใจนานัตสัญญาจึงเข้าถึงอากาศสาัญจาย,ยตนะมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่อานนท์ผู้ได้รู้ชัดวิญญ,ญาณทิฏฐิที่ห้านั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดโทษต่ำซามแห่งสิ่งนั้นและรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณทิติที่ห้นั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่าอานนท์ในบรรดาวิญญาณทิติเจและอายตนะสองนั้นวิญญาณทิติประเภทที่6อันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงจึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่อานอนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณทิฏฐิที่หกนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดโทษต่ำซามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณถิติที่หนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่าอานนท์ในบรรดาวิญญาณถิติ7และอายตนะสองนั้นวิญญาณถิติประเภทที่7อันใดมีอยู่คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณันจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้มีอยู่อานนท์ผู้ได้รู้ชัดวิญญาณทิติที่เจ็ดนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดโทษต่ำซามแห่งสิ่งนั้นและรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอ ที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณทิฏฐิที่เจ็ดนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่าอานอนท์ในบรรดาวิญญาณทิฏฐิเจ็ดและอายตนะสองนั้นอสัญญีสัตายาตนะที่หนึ่งอันใดมีอยู่อานอนท์ผู้ใดรู้ชัดอสัญญีสัตายาตนะที่หนึ่งนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดการดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษอันต่ำซามแห่งสิ่งนั้นและรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งอสัญญีสัตายาตนาที่หนึ่งนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่าอานนท์ในบรรดาวิญญ,ญาณถิฏฐิเจ็ดและอายตนะสองนั้นเนว่าสัญญานาสัญญายตนะอันใดมีอยู่อานนท์ ผู้ใดรู้ชัดเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นรู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดการดับแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้นรู้ชัดโทษอันต่ำซามแห่งสิ่งนั้นและรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้วควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าค่า อานน์เมื่อใดแลพิกุรู้แจ้งชัดตามเป็นจริงซึ่งการเกิดการดับลดอร่อยโทษอันต่ำซาม,ามและอุบายเป็นเครื่องออกแห่งวิญญาณถิติเจ็ดเหล่านี้และแห่งอายตนะสองเหล่านี้ด้วยแล้วเป็นผู้หลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่นอานนลพิกุนี้เรากล่าวว่าเป็นปัญญาวิมุตตพิกุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นกายาสักขีเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนถูกต้องวิโมกทั้งหลายอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกที่สงบประงับด้วยกายแล้วแลอยู่อันหนึ่งอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นก็สิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นด้วยปัญญาพิกุทั้งหลายพิกุนี้เรากล่าวว่า บุคคลผู้เป็นกายสักข,ขีพิขุทั้งหลายสำหรับพิขุนี้เรากล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาทข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าถ้าฉไหนท่านผู้มีอายุนี้จะเสบอยู่ซึ่งเสนาสะนะอันสมควรจะคบอยู่ซึ่งกัลยานามิตรจะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลายก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรยิ่งกว่าซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้บวชออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่พิกุทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับพิกุนี้อยู่จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้พิกุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นทิฏฐิปัดเป็นอย่างไรเล่าพิกูทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนวิโมกเหล่าใดอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกที่สงบระงับมีอยู่เขาหาได้ถูกต้องวิโมกเหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันหนึ่ง ทมทั้งหลายที่ตถาคตรประกาศแล้วก็เป็นธรรมอันเขานั้นเห็นลงแล้วประพฤติลงแล้วด้วยปัญญาพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นทิฏฐิปัดพิขุทั้งหลายสำหรับพิขุแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาทข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าถ้าฉไนท่านผู้มีอายุนี้ จะเสบอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควรจะคบอยู่ซึ่งกัลยานมิตรจะบ่มอยู่ซึ่งอินทรียทั้งหลายก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจันยร์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่าซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่พิกูทั้งหลาย เรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับพิกุนี้อยู่จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้พิกุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นสัทธาวิมุตต์เป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนวิโมกเหล่าใดอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกที่สงบระงับมีอยู่ เขาหาได้ถูกต้องวิโมกเหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันหนึ่งศรัทธ,ธาของเขานั้นเป็นศรัทธ,ธาที่ปลงลงแล้วหมดสิ้นมีมูลรากเกิดแล้วตั้งอยู่แล้วอย่างมั่นคงในตถาคตอิขูทั้งหลายนี้เราเรียกว่าบุคคลผู้เป็นศรัทธ,ธาวิมุต พิกุทั้งหลายสำหรับพิกุแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาทข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าถ้าฉไหนท่านผู้มีอายุนี้จะเสพอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควรจะคบอยู่ซึ่งกัลยาณมิตรจะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลายก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่พิกุทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับพิกุนี้อยู่จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้พิกุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นธรรม,มานุสารีเป็นอย่างไรเล่าทิกขูทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนวิโมกเหล่าใดอันไม่เกี่ยวข้องกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกที่สงบประงับมีอยู่เขาหาได้ถูกต้องวิโมกเหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา อันหนึ่งท,ทั้งหลายที่ตถาคตรประกาศแล้วย่อมทนต่อการเพ่งโดยประมาณแห่งปัญญาของเขาและทำทั้งหลายเหล่านี้ก็มีแก่เขาคือสัตทินรีวิริยินรีสตินรีสมาทินรีปัญญินรีีิกูทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นธรรม,มานุสารี พิกุทั้งหลายสำหรับพิกขุแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาทข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าถ้าชไนท่านผู้มีอายุนี้จะเสบอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควรจะคบอยู่ซึ่งกัลยานามิตรจะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลายก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งโพรมาจันอันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่พิขูทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับพิขุนี้อยู่จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้พิขูทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นสัตธานุสารีเป็นอย่างไรเล่าที่ขู่ทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนวิโมกเหล่าใดอันไม่เกี่ยวข้องกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกที่สงบรำงับมีอยู่เขาหาได้ถูกต้องวิโมกเหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา นหนึ่งศรัทธาตามประมาณความรักตามประมาณในตถาคตของเขาก็มีและธรรมเหล่านี้ก็มีแก่เขาคือสัตทินรีวิริยินรีสตินรีสมาทินรีปัญยินรีที่ขู่ทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นศรัทธานุสารีที่ขู่ทั้งหลายสำหรับทิ่ขูแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไร ที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาทข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าถ้าฉไหนท่านผู้มีอายุนี้จะเสพอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควรจะคบอยู่ซึ่งกัลยานามิตรจะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลายก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งโพรมรจันอันไม่มีอะไรยิ่งกว่าซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบ ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่พิกุทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับพิกุนี้อยู่จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาท